จากสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรโค้งสุดท้ายของเราในวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างของเรานี้นะคะท่านผู้ชมทั้ง2สูตรโค้งสุดท้ายนี้คำนวณได้ตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณเทียบชนเดินล่าง2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่1นะคะท่านผู้ชม ก็เอานะคะหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่1นะคะบวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลัก10ครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม เรามาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรเดินล่างของเรานะคะในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้คำนวณได้ตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบน2ครั้งนะคะ1คูณ2ก็ได้2 2บวก0ก็ยัง2นะคะท่านผู้ชม2บวก5ได้7 7บวก6 13 13บวก6 19 19บวก8นะคะ27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก1นะคะได้9สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก29จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ29เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะในงวดนี้รางวัลเลขท้าย2ตัวออก29สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก7 21 21บวก9 30 30บวก4 34 34บวก1 35 35บวกอีก4นะคะ39 39ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1ได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก70เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก70 เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักหน่วยบน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก1 11 11บวก7นะคะ18 18บวก9 27 27บวก2 29 29บวก7 36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1ได้7 7บวกอีก1ก็ได้8จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก6 9สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว6 9เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก6 9เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบน2ครั้ง1คูณ2ได้2 2บวก1ได้3 3บวก7นะคะได้10 10บวก8 18 18บวก5 23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1ก็ได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก2 3สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว2 3เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก2 3เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบน2ครั้ง0คูณ2ก็ยัง0นะคะท่านผู้ชม0บวก4ได้4 4บวก2นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9 9บวก5 14 14บวก5 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1ได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก7 9จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ7 9เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก7 9 7 9นี้คืองวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเดินล่างของเรานะคะสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรเดินล่างของเราเทียบชนนี้คำนวณได้ตัวเลขชนอะไรบ้าง หลักหน่วยบน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก2 12 12บวก7นะคะ19 19บวก1 20 20บวก2 22 22บวก3นะคะ25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1ได้6 6บวก1นะคะได้7จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างโค้งสุดท้ายของเรานะคะในสูตรที่1นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขอแนะนำอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางเดินล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมเอาหลักแสนนะคะบวกหลัก10ครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลัก10ครั้งที่4บวก1บวก3นะคะท่านผู้ชมจะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักแสนนะคะเลข7 7บวก9 16 16บวก9 25 25บวก5 30 30บวก1 31 31บวก1 32 32บวก4 36 36บวก1 37 37ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก3นะคะได้11ได้เลขเด่น1จะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ70เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก70เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนนะคะเลข5 5บวก7 12 12บวก7 19 19บวก2 21 21บวก3 24 24บวก3 27 27บวก9 36 36บวก2 38 38ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก3ได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก69จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก69เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก69สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลข9 9บวก0 2ครั้งก็ยัง9นะคะ9บวก4นะคะ13 13บวก7นะคะ20 13บวก7 20 20บวก8 28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวกอีก3นะคะ12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก2 3จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ2 3เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชม เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก2 3เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก6นะคะ11 11บวก3 14 14บวก5 19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก3ก็ได้3จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก79 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ79เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก79นะคะ เลข9หลักหน่วยล่างในงวดนี้คืองวดประจำวันที่1กันยายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กันยายนพ.ศ. 2564นะคะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานี้นะคะเป็นสูตรคำนวณที่2นะคะท่านผู้ชมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลข1 1บวก7ได้8 8บวก7นะคะ15 15บวก4 19 19บวก5 24 24บวก8 32 32บวก1 33 33บวก2นะคะ35 35ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก3นะคะได้9สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับ แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข9นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในสูตรคำนวณที่2ของเราทางเราคำนวณได้เลขเด่นแล้วนะคะท่านผู้ชมเลข5เลข6และเลข9นะคะตอนนี้ก็ขอมาเปรียบเทียบกัน2สูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเดินล่างทั้ง2สูตรของเราคำนวณได้ตัวเลขชนอะไรบ้าง จ้ะ สำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในสูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมก็ทางเราคำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข7นะคะ และสูตรคำนวณที่2ทางเราก็คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข9นะคะ สรุปนะคะท่านผู้ชมสำหรับ2สูตรเดินล่างของเราโค้งสุดท้ายนี้นะคะ ก็ การคำนวณเทียบชนของเราตัวเลขชนที่คำนวณได้ก็เข้า2ตัวเลขนะคะเลข5และเลข6นะคะตัวเลขชนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณแล้วนะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในงวดนี้แล้ว สำหรับตัวเลขเด่นที่เดินล่างของเรานะคะก็ มี4ตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมก็ได้นะคะ5 6 9และ7นะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นเดินล่างของเรานี้นะคะก็ได้4ตัวเลขนะคะ5 6 9และ7นะคะท่านผู้ชมตัวเลข5และ6และเลข6นะคะก็ชนกันนะคะสำหรับการเทียบชนเดินล่างของเราในโค้งสุดท้ายนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ